ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังติดอยู่ในทางตัน ห้ามพลาดคลิปนี้นะครับ ชีวิตนี้คุณเคยไหมที่รู้สึกว่ามีแต่ทางเลือกที่แย่กว่ากับแย่กว่า เคยไหมที่ต้องเลือกระหว่างดี ดีกว่า หรือดีที่สุด และเคยไหมที่ทุกทางเลือกเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเลยนะ ถ้าคุณตอบว่าเคย นั่นแปลว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณกำลังจะปลดล็อกความคิดที่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลนะครับ ผมเล่าเรื่องปริศนาที่ได้รับมานะครับ เย็นวันหนึ่ง คุณขับรถสปอร์ตเปิดประทุนคันหรูคนเดียว บนถนนที่เปลี่ยวสงบและทันใดนั้นเอง คุณเห็นคนสามคนกำลังโบกรถอยู่ข้างทางนะครับ แต่ว่ารถของคุณนั้นเนี่ยรับได้แค่คนเดียวเท่านั้น คำถามก็คือคุณจะเลือกใคร คนแรกหญิงชราที่บาดเจ็บ เธออาจจะต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แต่การเลือกเธอนั้นแสดงความถึงแสดงถึงความมีน้ำใจ อ่ะคนที่สองครับ ก็คือคุณหมอที่เคยช่วยชีวิตคุณไว้ นี่คือโอกาสในการตอบแทนบุญคุณของเขาครับ และคนที่สามครับ เนื้อคู่ที่คุณตามหามาตลอดชีวิต นี่คือโอกาสที่จะเติมเต็มความฝันสูงสุดในชีวิตของคุณ ลองหยุดคิดสักนิดนะครับว่า ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกใครครับ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกใครในสามคนนี้ แน่นอนนะครับ หลายคนเริ่มคิดว่า ฉันเป็นคนดี ฉันต้องเลือกหญิงชรา หรือฉันต้องตอบแทนบุญคุณ ฉันจะเลือกคุณหมอ หรือชีวิตนี้รอมานานแล้ว ขอเลือกเนื้อคู่เถอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ เฉลยปริศนาและการคิดนอกกรอบครับ แต่คุณเคยคิดไหมครับว่ามีวิธีที่ดีกว่าการเลือกทั้งสามแบบที่กล่าวมานะครับ วิธีที่ดีกว่าก็คือ คุณลงจากรถและมอบกุญแจรถให้กับคุณหมอ เพื่อที่คุณหมอจะพาหญิงชราไปโรงพยาบาล ส่วนคุณก็เดินไปกับเนื้อคู่ในฝันท่ามกลางแสงจันทร์นะครับ เห็นไหมครับ ตอนจบที่สมบูรณ์แบบแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงใช่ไหมครับ ทำไมเราถึงคิดไม่ถึงครับ คำตอบง่ายๆก็คือเราไม่กล้าที่จะปล่อยพวงมาลัยที่เราถืออยู่ นะครับ ผมวิเคราะห์และอธิบายหลักการการปล่อยวางนะครับ นะ พวงมาลัยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่อำนาจ แต่หมายถึงความคิดที่ว่า ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันควบคุม มือที่กำลังกำพวงมาลัยรถแน่น เราถูกสอนให้ยึดติดกับสิ่งที่เป็นของฉัน รถของฉัน บ้านของฉัน เงินของฉัน แต่เราลืมไปว่าการละได้หรือละทิ้งไม่ได้หมายถึงการสูญเสียนะครับ แต่มันหมายถึงการละทิ้งที่จะได้รับ สาเหตุที่เราขาดการคิดนอกกรอบไม่ใช่เพราะเราโง่นะครับ แต่เป็นเพราะเราอยู่ในโลกที่มีแต่ทางเลือก ที่ถูกกำหนดไว้แล้วจนเราลืมไปว่ามันมีทางเลือกที่สี่ ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ครับ เรามักถูกจำกัดอยู่ในกรอบความคิด นะเก่าๆ ฉันต้องเลือกทางนี้เพราะคนอื่นเขาเลือกกัน ฉันต้องเลือกอาชีพนี้เพราะมันมั่นคง ฉันต้องใช้ชีวิตแบบนี้เพราะมันคือสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างในชีวิตจริงเลยนะครับ ลองมองในชีวิตจริงตัวอย่างเช่นการทำงาน เราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องเลือกแค่ทำงานประจำกับทำธุรกิจ แต่จริงๆแล้วมันมีทางเลือกที่สามคือการทำงานประจำควบคู่ไปกับการทำธุรกิจเล็กๆที่เราชอบครับ หรือแม้แต่เรื่องของความรัก แทนที่จะเลือก ฉันต้องมีคนรักหรือฉันต้องอยู่คนเดียว คุณอาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขและเปิดใจให้กับความรักเข้ามาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ การยอมรับข้อจำกัดแบบโบราณ ไม่ได้เป็นทางออกเสมอไปครับ ยามที่คุณยืนอยู่บนทางแยกที่แสนทุกข์ยาก ไม่จำเป็นที่คุณต้องเลือกเส้นทางที่คนอื่นปูไว้ให้เดิน นะครับ จงกล้าที่จะทิ้งความคิดเก่าๆ ที่จำกัดตัวคุณไว้ ในตอนสุดท้ายขอฝากคำคมที่ทรงพลังไว้ให้คุณคิดตามนะครับ ทางเลือกที่ดีที่สุด บางครั้งไม่ได้อยู่ที่การเลือก แต่คือการสร้างมันขึ้นมาเองจำไว้ว่าเมื่อคุณกล้าที่จะละหรือปล่อยวางสิ่งที่คุณเคยยึดติด นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างเส้นทางใหม่ที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าอย่างแท้จริง ถ้าคุณได้ข้อคิดดีๆจากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรักได้เห็น เพราะบางทีคลิปนี้อาจจะช่วยให้เขาได้พบกับทางเลือกที่สี่ของชีวิตก็เป็นได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ